สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเรามาดูไพ่เล่าเรื่องกันนะ ทีเนี้ยวันนี้อาจจะแปลกๆนิดนึง แปลกตรงไหนรู้ไหม เห็นเจ้าขนนี่ไหมคะ มีผู้ช่วยมานอนอยู่ข้างๆแล้วเพื่อน นะ น้องฮารุสายวีนขาเก่านะคะ มันอยู่ข้างๆแม่หมอ มาเดี๋ยวเรามาดูไพ่เล่าเรื่องกันว่าวันนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงบ้างนะคะ นึกถึงคนที่มีประเด็นกับคุณไว้ละกันนะ เดี๋ยววันนี้ไปเร็วนิดนึง เพราะเดี๋ยวแม่หมอมีคิวดูดวงต่อนะคะ นึกถึงเขาไว้นะ ขอให้เรื่องราวออกมาตรงนะคะหนึ่งไม้เท้าลงในฝั่งของเขา คนคนนี้แม่หมอมองว่าเหมือนในใจเขามีเรื่องอะไรที่เขาคิดแล้วเขาปรารถนาอยากให้มันเป็นอย่างนั้น อยากทำแบบนั้น มีความคิดสร้างสรรค์นะ มีอาจจะเหมือนกับว่ามีแรงบันดาลใจที่อยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างขึ้นมา ก็เป็นไปได้ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆว่ามันจะขยายไปว่ายังไงบ้างนะเพื่อนนะ เขาอยากทำอะไร เขามีอะไรที่เขาอยากทำนะอุ้ย 5เหรียญลง มันอาจจะเป็นว่าในอดีตของเขาก็ได้นะ ที่ตอนนี้เขามีแรงบันดาลใจอยากทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งมา เพราะว่าในอดีตก็เคยลำบากค่ะ คนคนนี้นะ เขาเคยอาจจะติดขัดในเรื่องของการเงินมาก่อน อาจจะเคยเหมือนกับเคยเจ็บป่วยมาก่อนไหมในอดีตอะไรแบบนี้ แล้วเหมือนกับตอนนั้นเขาเป็นภาวะที่เขาช็อตเงินก็ได้ การเงินก็สะดุด การงานก็สะดุดในลักษณะนี้นะ แล้วก็เลยเหมือนกับว่าเวลาเนี้ยเหมือนกับเขาคิดว่าเขาอะอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างขึ้นมา ถ้าขึ้นมาแบบนี้แม่หมอก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเขาน่าจะโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินของเขาหรือเปล่า หรือเรื่องการเงินของเขาหนักหน่วงมากหรือเปล่า อาจจะเป็นไปได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นในลักษณะที่ว่าเหมือนคนเคยลำบากมา แล้วเหมือนกับว่าเขาก็นึกว่าเขาไม่อยากจะตกภาวะแบบนั้นนะในวันนี้แล้วตอนนั้นที่เขาลำบาก มันก็เป็นไปได้อีกเหมือนกันว่าเพื่อนอาจจะเคย support เขา อาจจะเคยช่วยเหลือเขาเรื่องของการเงินการทองไหม หรือเวลาเขาไม่สบาย คุณเคยดูแลเขาอยู่ใกล้ๆเขาไหม คือเคยปฐมพยาบาลเคยช่วยเหลือเขาไหมในลักษณะนี้ แล้วมันก็เป็นไปได้เช่นกันว่าในขณะเดียวกันวันนี้ปัจจุบันนี้เขาอาจจะเจ็บป่วยอยู่ไหม ไม่สบายอยู่ไหม ก็เป็นไปได้ มันเลยทำให้เหมือนกับว่าเขาหวนกลับมาคิดเรื่องของคุณอีกครั้งนะคะ เพราะว่าไพ่10ดาบมันลงไง เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ค่ะว่าในอดีต คนคนนี้เดือดร้อนเรื่องการเงินการทอง แล้วเขาไม่สบายได้ไหม คุณเคยไปดูแลเขาไหม ไป support เขา ไปช่วยเหลือเขา อะไรแบบนี้ค่ะ แล้ววันนี้เขาก็คงป่วย แล้วก็ไม่สบายอีกแล้ว แล้วก็ ทำให้นึกถึงคุณ10ดาบเกิดขึ้นคือความเจ็บปวด เจ็บปวดมากนะคะทำให้นึกถึงคุณในอดีตว่าคุณเคยช่วยเหลือเขาในด้านการเงินการทอง คุณเคยดูแลเขานะ แต่วันนี้เวลานี้ คุณไม่ได้อยู่กับเขาอีกแล้ว คุณไม่ได้ดูแลเขาอีกแล้ว มันเป็นพลังงานที่หลุดหายไปจากกันแล้ว เพราะฉะนั้นมันเลยเหมือนกับว่าพลังงานการที่จะเริ่มต้นอะไรของเขาตรงนี้ หรือว่ามันเป็นแรงบันดาลใจของเขาตรงนี้มันเป็นไปได้ไหมว่า เพราะวันนี้มันไม่มีใครไปเติมเต็มหรือว่าเติมพลังงานเหล่านั้นให้เขาไง มันก็เลยเหมือนกับว่าหวนกลับมาคิดถึงเรื่องของคุณอีกครั้งหรือเปล่า ก็เลยทำให้รู้สึกเหมือนกับว่า เอ๊ะอยากจะทักทายคุณน่ะ คิดถึงคุณน่ะ อะไรแบบเนี้ย อยากจะมาสานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งอะ พลังงานวันนี้มันเป็นลักษณะของคนที่ห่างหายกันไปเนี่ยค่ะ ไม่พูดไม่คุยจบสิ้นกันไปทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เป็นพลังงานเลข10นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องตีว่าอย่างน้อยๆเนี่ย10เดือนขึ้นไปแหละที่พวกคุณน่ะไม่ได้ติดต่อไม่ได้สื่อสาร ไม่ได้พูดคุยกันอีกเลยนะ มันเป็นพลังงานที่ในอดีตเขาก็เจ็บป่วย ปัจจุบันนี้เขาก็อาจจะยังเป็นด้วย แล้วก็เลยเหมือนกับว่าทำให้เขามาหวนคิดถึงคุณอีกครั้ง เรื่องราวของคุณอีกครั้งในวันนี้นะคะ The Chariot ลงในฝั่งของเขา The Chariot คือการเดินทางค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าหลังจากที่เขาส่องคุณนะเขาเจ็บปวดอะนะ มันเป็นความรู้สึกที่ว่าแรงปรารถนาเขาคือเหมือนกลับมานั่งคิดถึงอะเรื่องราวในอดีตแล้วเอ้ยเขาเคยมีคุณเนี่ยเคยดูแลอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้มันไม่มีใครเลย ตัวเขาถึงจะมีใครอยู่ข้างๆเขามันก็คือตัวใครตัวมันเห็นไหมมันไม่ได้เป็นพลังงานที่มาดูแล support กันแบบคุณ เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่เห็นจากหน้าไพ่ก็คือว่าอีกไม่นานนี้แหละเดี๋ยวเขาจะติดต่อสื่อสารกับคุณกลับมา หลังจากที่เขาผ่านเรื่องประเด็นความเจ็บป่วยอะไรของเขาตรงนี้ไหมเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเขาผ่านหรือเรื่องการเงินการทองก็ได้เช่นกันนะเขาผ่านอุปสรรคตรงนี้เขาคิดว่าเขาอยากจะกลับมาหาคุณในความสัมพันธ์นี้เพราะว่าแรงปรารถนานั้นถ้าดูก็คือคุณนั่นแหละนะที่มันเป็นแรงปรารถนาของเขาในเวลานี้ที่ทำให้เขาอยากขับเคลื่อนมาหาคุณนะคะอยากมาจริงๆด้วยอัศวินถ้วยอยากจะกลับมายื่นถ้วยกับคุณคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่เคยมีอยู่ด้วยกันในความสัมพันธ์อยากมีโมเมนต์โรแมนติกกับคุณอีกครั้งจังเลยคุณมีใครแล้วหรือยังนะอะไรแบบเนี้ยคิดถึงหนักมากแล้วก็เหมือนกับว่าเหมือนเพิ่งมาตื่นรู้ก็ได้ว่าเวลาที่มันไม่มีใครอ่ะมันเป็นยังไงหรือว่าเวลาที่มีใครอยู่ในความสัมพันธ์เยอะแยะไปหมดแต่หาคนที่มาเรียกว่าอะไรอ่ะรักคุณรักเขาอะไรอย่างเงี้ยนะดูแลเขาใส่ใจเขาแบบคุณอ่ะมันไม่มี The Fool อยากกลับมาเริ่มต้นสานสัมพันธ์ความรักใหม่กับคุณอีกครั้งอยากกลับมาเหมือนกับว่าเริ่มต้นใหม่เหมือนกับ set zero ใหม่อีกครั้งนึงเลยจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือแหมกล้าคิดเนาะห่างหายกันเกินเนี่ยวันนี้เกิน10เดือนขึ้นไปยังกล้าคิดที่จะกลับมาอีกเฮ้เดี๋ยวดูต่อแล้วยังไงต่อคะ อยากกลับมาหาราชินีเหรียญของเขา คุณในอดีตคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าคุณมั่งคั่งกว่าเขาอะนะ อยู่แล้ว ปัจจุบันนี้คุณก็ยังคงมั่งคั่งกว่าเขาอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าคุณเป็นราชินีแล้วนั่นเองนะคะ เรียกว่าฐานะการเงินคุณมั่นคง คุณเป็นคนที่เหมือนกับปลอดภัยที่ใครจะคบ ปลอดภัยที่ใครจะรักคุณนะ คุณเป็นคนที่จริงใจกับเขามากๆ แล้วก็จริงใจกับทุกๆคนที่ผ่านมาในความสัมพันธ์ด้วยนะ เป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบ คือเขาเป็นคนที่สุกเอาเผากิน คิดเอาง่ายๆ คิดแต่การใหญ่ แต่ไม่ได้มานั่งสนใจใน detail ในรายละเอียด แต่คุณน่ะเป็นคนที่ละเอียดอ่อนค่ะ แล้วก็เข้าถึงจิตใจคนน่ะได้ถึงข้างใน หนึ่งในนั้นคนที่คุณเข้าถึงจิตใจของเขา ก็คือคุณ คุณน่ะเข้าถึงจิตใจของเขา อะไรอย่างเงี้ย เขาเป็นคนที่มีอะไรเขาไม่ค่อยชอบพูด ไม่ค่อยชอบบอก แต่คุณได้จากการสังเกต แล้วใส่ใจนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ มันเหมือนกับว่าคุณน่ะเคยเป็น safe zone เขาในอดีต แต่คนคนนี้มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้สำหรับณวันนี้นะ แต่มันห่างกันออกไปจากความสัมพันธ์แหละ แต่ว่าในอดีตคุณก็เคยดูแลช่วยเหลือเขาอย่างดีมาตลอด แต่เป็นเขาเองต่างหากนะคะ ที่ไม่ได้รักษาในความสัมพันธ์ของคุณเอาไว้อะไรแบบเนี้ย หน้าไพ่วันนี้ไม่ได้บอกนะว่าห่างไปด้วยเพราะอะไร แต่มันห่างค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาคิดถึงพลังงานเดิมๆอะคนที่เคยดูแลเขานั่นแหละนะคะ แต่วันนี้มันไม่มีใครดูแลเขา แล้วไงต่อเอ่ย ราชาเหรียญลงในฝั่งของเขา แสดงว่าในอดีตเขาอะพึ่งพาคุณจริงๆนะในเรื่องการเงินการทองคุณเคย support เขา วันนี้การที่เขาจะกลับมาหาคุณเนี่ย เพราะฉะนั้นการที่เขาจะกลับมาหาคุณได้ เขาคิดว่าเขาจะต้องไปทำพลังงานของเขาให้เทียบเท่าคุณ คุณเป็นราชินีเหรียญ เขาต้องการจะกลับมาเป็นราชาเหรียญเหมือนคุณน่ะ นึกออกไหม คือให้เสมอกันไม่ได้เป็นในลักษณะที่ว่าเขาจะเข้ามาหาคุณในขณะที่คุณพร้อมอยู่เสมอ แต่เขาไม่ได้พร้อม เขายังเป็นเหมือนแบบเป็น The Fool เป็นเด็กเริ่มใหม่ไปเรื่อยๆ อย่างอะไรแบบนั้น ยังไม่มีพลังงานแห่งความแน่นอน เพราะฉะนั้นน่ะการที่คนนี้จะกลับมา คือเขามองว่าเขาจะต้องกลับมาแล้วเขาต้องเทียบเท่ากับคุณ มีค่าเทียบเท่ากับคุณนั่นเอง มีความมั่นคงเหมือนกับคุณนั่นเอง หรือความหมายก็คือว่าอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งเมื่อเขาดูแลคุณได้ในลักษณะนี้นะคะ เพราะว่าพลังงานราชาเหรียญเกิดขึ้น แล้วราชาเหรียญกับราชินีเหรียญเนี่ยเป็นพลังงานคู่กันด้วยนะตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นคนคนนี้อยากจะกลับมาหาคุณอีกครั้งในวันที่เขาประสบความสำเร็จ มั่งคั่งร่ำรวยเหมือนกับคุณ เหลือกินเหลือใช้เหมือนกับคุณนะคะ เพราะว่าเขาเคยได้รับจากคุณมาตลอด แต่เขาไม่เคยได้ดูแลคุณเลยนั่นเองสำหรับวันนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเหมือนกับว่าเขาอยากจะทำให้เทียบเท่ากับคุณน่ะเพื่อกลับมาแล้วไม่อายคุณน่ะหรือได้ชื่อว่าเป็นคนที่มาเกาะหรือให้คุณช่วยเหลืออะไรแบบนี้ทั้งนั้นที่คุณอาจจะไม่ได้คิดมากอะไรนะคุณอาจคิดว่าก็เราเป็นเหมือนกับคนคนเดียวกันเรารักกันคุณอาจจะดูแลเขาได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ความคิดของเขาวันนี้เวลานี้สิ่งที่เขาคิดเขาคิดว่าเขาจะมาทำแบบนั้นกับคุณไม่ได้เพราะฉะนั้นนะเขาจะต้องกลับไป ตั้งใจที่จะ สร้างเนื้อสร้างตัวให้ได้เป็นพลังงานเทียบเท่ากับคุณนั่นเองเขาถึงจะกลับมาในความสัมพันธ์ แต่เวลานี้มันเหมือนกับว่าเขาห่างคุณออกไปอะแล้วเหมือนกับ เขาเจ็บป่วย มันไม่มีใครดูแลเขาอีกเลย เขาส่องคุณจากที่ไกลๆ เขาเห็นคุณประสบความสำเร็จ มีคนเข้าหาคุณเยอะแยะมากมาย เขาก็ไปเจ็บสิบดาบอยู่แบบนี้นะคะ The Moon เกิดขึ้น แสดงว่าคนคนนี้ไม่เคยมีความชัดเจนให้คุณด้วยในอดีตนะ อาจจะเป็นในลักษณะของการที่ทำไมถึงไม่ชัดเจน มีความสัมพันธ์แทรกซ้อนไหม หรือดึงคุณไปเป็นความสัมพันธ์ ซ้อนไหม ก็เป็นไปได้เช่นกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในอดีตถ้า The Moon ขึ้นคนคนนี้ไม่เคยมีความชัดเจนให้ในความสัมพันธ์กับคุณเลย ไม่เคยมีสถานะ ไม่เคยมีอะไร เพราะฉะนั้นน่ะการที่เขาสิบดาบสิ่งที่แม่หมอเห็นอย่างที่สองไม่ใช่แค่เรื่องการเงินการทองแล้วที่เขามาพึ่งคุณ แต่คุณทำให้กับเขาทุกสิ่งทุกอย่าง แต่คนคนนี้ไม่เคยชัดเจนกับคุณ แล้วคุณไม่ไหวในความสัมพันธ์นี้คุณถึงเลือกที่จะตัดจบ ในขณะเดียวกันเขาเอง เขาก็เป็นคนที่เทคุณเช่นกันเฉกเช่นเดียวกัน เพราะเขากลับไปเลือกอีกคนหนึ่งที่เขาเอาไว้ในความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งไม่ใช่คุณ เพราะกับคุณมันคือความไม่ชัดเจน แต่กับอีกคนหนึ่งเขาชัดเจนนะ ประมาณแบบนี้ คุณถึงได้แบบว่าคุณไม่ไหวกับเขาแล้วคุณเลือกที่จะตัดจบ แต่คนคนนี้ไม่รู้ทำไมนะ อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้ง อยากจะทำตัวให้เทียบเท่ากับคุณอะไรแบบนี้ค่ะ อยากจะกลับมาดูแลคุณประเด็นคือ และไอ้ที่คาราคาซังของเขาคืออะไรนะ ที่คาราคาซังของเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ตอบโจทย์คนนี้แหละ ที่เหมือนกับอยู่ด้วยกันแต่ไม่เคยช่วยเหลืออะไรเขาได้เลยนะคะ เป็นอาจจะเป็นพลังงานเกาะถ่วงด้วยอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นพลังงานก็ถึงได้คิดถึงคุณนั่นเอง เขาถึงได้รู้สึกเหมือนก็มีคนอยู่ข้างเขา แต่ไม่มีใครที่เข้าใจเขาได้เหมือนที่คุณเป็นนะคะ แต่เขาก็เลือกคนผิดไว้ในชีวิตอยู่แล้วไง และยังไม่เห็นทำอะไรเลยเนี่ย The World เกิดขึ้น อันนี้คือหน้าไพ่ของคุณที่บอกตัวคุณแค่2ใบนี้จบเลย คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นน่ะ ความรู้สึกของคุณคือ เขาพลังงานไม่ได้ตรงกับคุณนะ เพราะฉะนั้นพลังงานของคุณน่ะ คุณอยู่ได้ละด้วยตัวของคุณเอง ในพื้นที่ของคุณเอง มีคนเข้ามารายล้อมคุณเยอะแยะมากมาย คุณเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรม เป็นคนใจดีค่ะ แล้วก็เป็นคนที่เข้าถึงทุกๆคน มีคนรักคุณเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ชีวิตของคุณสมบูรณ์แล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีพลังงานคู่ขึ้นมานะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ไพ่เทพคตินะ ว่าไพ่เทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะคะ Devil ขึ้น ส่องสิคะทำไมจะไม่ส่อง ส่องแล้วก็เครียด 10 ดาบอยู่ในพื้นที่ตัวเองนี่ไงเล่า ส่องแล้วคุณก็ไปเนี่ย ไปวิ่งเล่นอยู่ในหัวใจเขาเห็นไหม เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ ส่องแล้วก็เครียด มีความรู้สึกเหมือนกับว่า กลับมาหลงรักคุณอีกครั้งยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก อยากจะทวงคุณคืนอะไรแบบนี้ค่ะ บางคนเอาเรื่องราวของคุณเก็บไปนอนฝันก็มีนะ เพราะ The Moon ก็ลงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นน่ะ เขาคิดถึงคุณ อีกความหมายหนึ่งก็คือ คุณทั้งสองคนอาจจะสื่อสารกันทางระดับจิตวิญญาณได้นะคะ พญาอนันตนาคราชเกิดขึ้น มันเป็นในลักษณะที่บอกว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายมาโดยตลอดในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็รักษาสมดุลในชีวิตของตัวเองได้ดี เพราะตอนนี้คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว โดยไม่จำเป็นต้องมีเขา แต่ว่าเรียกว่าตัวของเขาอ่ะ เขาต่างหากที่ไม่แน่นอน เพราะเป็นคนที่มากความสัมพันธ์ในอดีตนะคะ แล้วก็ไม่ได้จริงจังกับคุณ ไม่ได้มีคุณอยู่ในชีวิตด้วย เพราะฉะนั้นพลังงานของเขา สิ่งที่เขาทำได้คือเขาห่างคุณเกิน 10 เดือนไปในการจะกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณมันยาก เขารู้อยู่แล้วคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วคุณไม่เอาเขาอะเพราะฉะนั้นเวลานี้มันเหมือนกับเขาคิดหนักมากเลยนะ ในการที่เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งเนี่ย พระแม่ลักษมีลงในฝั่งของเขา คนคนนี้ เหมือนกับอาจจะไปขอกับพระแม่ลักษมีก็ได้นะ หรือขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือ ขอกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้ง ขอให้มันมีความ สมบูรณ์ที่เทียบเท่ากัน พลังงานของคนทั้งสอง ให้เป็นศีลเสมอกัน ให้เสมอกันทั้งในด้านทรัพย์สิน เงินทอง แล้วก็ให้ ศีลเท่ากัน ให้เราคุยกันรู้เรื่องอีกครั้ง อะไรแบบนี้ คนคนนี้อาจจะมีการร้องขอกับพระแม่ลักษมี หรือกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือนะคะ เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณ อย่างที่แม่หมอบอกว่าเขาจะทำทุกอย่างแหละในการที่จะกลับมา เพราะว่าเขารู้แล้วว่าการกลับมาครั้งนี้มันไม่ได้ง่ายเหมือนทุกครั้ง เพราะคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วนะ โอ้ย The Moon แล้ว The Moon <laughs> หอนเลยไหม เขาคิดถึงคุณมากค่ะ แล้วก็ถ้าขึ้นมาสักขนาดนี้บอกเลยนะว่า คนคนนี้ยิ่งดึกยิ่งคิดถึงคุณมากเป็นพิเศษ อาจจะเป็นเวลาส่วนตัวของเขา เขาส่องคุณทุกครั้งที่มีโอกาสแหละ แล้วก็ มันคือเป็นการตอกย้ำเลยว่าในอดีตเขาไม่เคยมีความชัดเจนให้คุณในความสัมพันธ์เลย ไม่เคยมีความยุติธรรมให้กับคุณในความสัมพันธ์เลย เวลานี้ถึงห่างกันไปเนี่ย เขาสามารถสื่อสารกับคุณผ่านได้ ผ่านแล้วเขาเรียกว่าอะไรอะ ผ่านระดับจิตวิญญาณนะคะ คือนึกถึงคุณก็รู้ว่าเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องอะไรแบบเนี้ย มันอาจจะพาให้ต่างคนต่างดิ่งก็ได้ เป็นแบบนั้นก็ได้เช่นกัน แต่ว่าตามหน้าไพ่แม่หมอเห็นเป็นพลังงานของเขามากกว่าที่เคลื่อนไหว เป็นพลังงานของเขามากกว่าที่เหมือนกับว่า ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อดีตคุณเคยรู้สึกกับเขา มันไปลงที่เขาทั้งหมดนะ เพราะว่าที่แม่หมอเห็นน่ะ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่า ความรู้สึกที่คุณเคยทรมานน่ะ แบบที่เขาเป็นอยู่ตอนเนี้ย นั่นน่ะคือคุณในอดีต ตอนนี้สิ่งที่เขารู้สึกเหมือนกับเขาอะ โดนการกระทำโดนวาระกรรมตรงเนี้ยแทนคุณเหมือนคุณในอดีตที่คุณเคยได้รับจากเขาที่เขาทำใส่คุณนะคะ ได้แต่คิดถึงนะ แต่ทำอะไรไม่ได้นะคะ อีโก้มันก็ค้ำคอด้วย ไพ่ร่วงมา เดี๋ยวสับใหม่นะ ร่วงมาแล้วคว่ำ Justice เกิดขึ้น นะคะ ทีเนี้ยในอดีตอะคุณเคยพยายามพิสูจน์ตัวเองทุกอย่าง พยายามเรียกร้องหาสถานะ หาความจริงใจจากเขา แต่เขาไม่เคยมีให้คุณเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเคยพิสูจน์ทุกอย่างเพื่อเขา เขาไม่เคยทำให้คุณ วันนี้เฉกเช่นเดียวกันค่ะ การที่เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณนั้นมันก็ไม่ได้ง่าย เพราะคุณอยู่ได้แล้ว และคุณก็มีคนเข้ามาในชีวิตเยอะแยะซะด้วยในเวลานี้ เขาดูเขาก็เจ็บปวด แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะสูญเสียคุณไปได้เช่นกันน่ะ เพราะคุณเป็นโลกทั้งใบของเขา เป็น safe zone ของเขาคนเดียวอะ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าคนคนนี้ตัดสินใจแล้วนะ ถ้าเขากลับมาในความสัมพันธ์กับคุณเนี่ย เขาก็ต้องพิสูจน์ตัวเขาเองเช่นกันหนักหน่วงมากว่าเขารักคุณจริงๆ แล้วเขาต้องตอบให้ได้ว่าตลอดที่ผ่านมา ทำไมเขาถึงได้เลือกอีนั่น อย่างเงี้ยชัดๆเลย และทำไมถึงได้เหยียบเรือสองแคม ทำไมถึงได้นั่นนู่นนี่ เขาต้องตอบคุณให้ได้ทั้งหมด เขาต้องพิสูจน์ตัวตนหนักมาก เพราะความเชื่อใจของคุณมันถูกทำลาย เพราะการกระทำที่ไม่ซื่อสัตย์ของเขาไง เขาต้องพิสูจน์ตรงนั้นหนักมากกว่าคุณจะยอมรับอะว่า ให้เขากลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ง่าย แต่เขายินดีนะที่เขาจะลุยไฟสู้คุณประมาณเช่นนี้ เพราะว่า คุณก็เคยทำเพื่อเขามาแล้วครั้งหนึ่ง และครั้งนี้เขาก็ไม่ได้อยากสูญเสียคุณ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ถ้าไม่อยากสูญเสียคุณ เขาจะเป็นเหมือนนางสีดาลุยไฟค่ะ เขาจะทำเพื่อคุณนั่นเองนะคะ ให้คุณเห็นว่าเขารักคุณนะอะไรแบบเนี้ยไพ่พระแม่ลักษมีลงในฝั่งของเขาก็ต้องบอกว่าเหมือนคนคนนี้เริ่มต้นกลับมารักคุณใหม่อีกครั้ง หลงรักคุณใหม่อีกครั้ง หรือเห็นค่าคุณในเวลาที่สายไป สายไปที่ว่าก็คือเขาผลักคุณออกจากชีวิตไปแล้ว แล้วคุณก็หลุดจากเขาไปแล้วจริง ๆ อะไรแบบเนี้ย แล้วเหมือนกับเขากลับมานั่งส่องคุณย้อนหลัง แล้วก็รู้สึกถึงเรื่องราวในอดีตไหมประมาณนี้นะคะ The High Priestess เกิดขึ้นค่ะ เขาคิดถึงคุณค่ะ คิดถึงคนที่เคยมีทั้งพระเดชแล้วก็พระคุณกับเขา คนที่เคยใจดี คนที่เคยโอบอ้อมอารีช่วยเหลือ support เขาทุกๆอย่าง เป็นทุกๆอย่างให้กับเขาบ้าง ก็บอกว่าการที่คุณอยู่ในชีวิตของเขานั้น คุณดูแลเขาดีมากกว่าคุณแม่ของเขาเสียอีก อะไรอย่างเงี้ย เรียกว่าดีเทียบเท่าเลยแหละ เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนอื่น ไม่ใช่ญาติพี่น้อง ไม่ใช่อะไร แต่ว่าดูแลและห่วงใยเขาอย่างจริงใจอะ แบบไม่มีเงื่อนไข อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวเขาเองต่างหากที่เขาคิดไม่ซื่อกับคุณในอดีตนะคะ เพราะฉะนั้นมันเลยเหมือนกับว่าทำให้คุณน่ะครั้งหนึ่งคุณเคยได้โมโหเขามากๆมากๆ จนเหมือนกับว่า จากผู้หญิงจากพระแม่ปารวตีกลายเป็นพระแม่กาลีได้ คือคุณดุดันมากอะ่ะเขาเห็นทั้งสองพลังงานของคุณเนี่ย จะถามว่าเขากลัวไหมตอนที่เป็นพลังงานตอนที่คุณฟาดเขา จริงๆขึ้นมาแบบนี้คนคนนี้ก็ป๊อตเหมือนกันนะเพื่อน แต่ว่า วันนี้เขาคิดถึงพลังงานผู้หญิงคนนี้ คนที่เคยใจดีและคนที่เคยดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พระเสาร์ลงในฝั่งของเขา คนนี้มันเหมือนกับว่าเป็นวาระกรรมของเขาแท้ๆเลยนะ เวลานี้กับสิ่งต่างๆที่เขารู้สึกอะค่ะ เขารู้สึกเฉกเช่นเดียวกันกับสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณมาก่อนในอดีต แล้วสิ่งที่เขาเคยทำกับคนอื่นที่เขาดึงมาเล่นในความสัมพันธ์ในอดีตอะมาก่อน มันเป็นวาระกรรมที่เขาต้องเจอนะคะ แล้วมันเป็นเรื่องลักษณะที่ว่าไอ้คนที่เขาใช้กรรมอยู่เนี่ยก็คือคนลักษณะเดียวกันกับเขาเนี่ยนะ คนลักษณะนิสัยเดียวกันกับเขา แต่ไม่ดูแลเขานึกออกไหมคะ ดึงเอาไว้ในความสัมพันธ์ให้มันทรมานเล่นๆ คนดีๆไม่เอาไปเอาคนที่คิดว่าจะเหลี่ยมจัดพอกันสุดท้ายก็แพ้ทางเขา แล้วก็ถูกเขามัดเอาไว้ไหมในลักษณะนั้น แล้วก็ไม่ได้ดูแล เพราะฉะนั้นความรู้สึกก็เลยเหมือนกับว่ามีก็เหมือนไม่มีอะไรแบบนั้น ถึงได้มาหวนหันเห็นความดีของคุณหลังจากที่คุณหลุดออกจากชีวิตของเขาแล้วนั่นเอง ประมาณนี้นะคะ ไพ่พระขันธกุมารเกิดขึ้น แต่คนนี้เขาสู้นะ พระขันธกุมารเป็นเทพนักรบค่ะที่เป็นเด็ก แล้วก็เป็นเด็กแบบแจ็คผู้ฆ่ายักษ์กับเพื่อน คือรบ100 ครั้งชนะ100 ครั้ง เพราะฉะนั้นอุปสรรคอะไรต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ที่ทำให้เขาต้องสิบดาบหรืออะไรก็ตามเนี่ย เขาจะบอกว่าเขาจะต้องผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปให้ได้ พระขันธกุมารถ้าขึ้นเมื่อไหร่ก็ต้องแปลว่าเขาต้องเอาชนะปัญหาอุปสรรคจนได้ค่ะ เพื่อที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณนะ ไพ่พฤหัสเกิดขึ้น เป็นการตื่นรู้ของเขาในช่วงเวลานี้ ตื่นรู้จากการที่ได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ แล้วเหมือนกับว่า เวลานี้รู้แหละว่าใครที่ดีที่สุดสำหรับเขา เพราะฉะนั้นน่ะเขา อยากจะกลับมาทำทุกอย่าง แก้ไขทุกอย่างในสิ่งที่เขาเคยทำ ผิดพลาดกับคุณนะคะ แต่ว่าอยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมนะ Judgment ก็ลงค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะคนนี้บทสรุปเลยค่ะ เขาเจอวาระกรรมที่เขากระทำกับเอาไว้ ที่เขารู้สึกต่างๆอะไรมากมายเนี่ย มันเป็นวาระกรรมแท้ๆ ที่เขาไปเลือกไอ้คนนี้ไว้ในชีวิตก็เป็นวาระกรรมของเขาแท้ๆ เพราะเขาดึงคนมาในความสัมพันธ์มากหน้าหลายตา แต่ละคนก็มีลักษณะนิสัยแบบเดียวกันกับเขา เห็น แก่ตัว เห็นแก่ผลประโยชน์ เห็นแก่ได้ ไม่ได้จริงใจกับเขา แต่เกาะกันอยู่เพราะว่ามันมีผลประโยชน์นั่นเองนะคะ แต่กับคุณเนี่ย เขาก็มาหาคุณในลักษณะที่ว่าเขาก็ต้องการผลประโยชน์จากคุณเหมือนกันในอดีต แต่บังเอิญคุณเป็นพลังงานที่ใสกว่านั้น คุณรักเขาจริง คุณจริงใจกับเขา เพราะฉะนั้นน่ะ คุณต้องการที่จะ ทำดีกับเขาทุกอย่าง คือคุณรักเขาอย่างจริงใจ คุณต้องการที่จะเป็นครอบเป็นครัวกับเขาให้สถานะมันชัดเจน แต่คนคนนี้มันชัดเจนไม่ได้ เพราะว่า มันคาสโนวานะเพื่อน หยอดแหย่ไปเรื่อย อะไรในลักษณะเนี้ย เพราะฉะนั้นมันเลยเหมือนกับว่า คุณจับได้คุณก็รับไม่ได้เช่นกันน่ะ คุณเอาของดีไปแลกแต่เขาเอาขี้เถ้าเอาขี้โคลนขี้เลนอะไรมาใส่คุณ อะไรแบบเนี้ยคุณจึงไม่เอานะคะ มันเป็นในลักษณะแบบนั้น พลังงานศีลมันก็ไม่เสมอกันด้วยแหละ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณเลือกที่จะตัดจบบางคนอาจจะมีพลังงานรักใหม่ ๆ เข้ามาแล้วในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะ คุณก็เลยไม่ได้มานั่งใส่ใจเขาอีก ไม่ดูแลไม่อะไรเขาอีก เพราะว่าคุณมองว่าเขาก็ไม่ได้ซื่อสัตย์กับคุณนั่นเองนะ ทีเนี้ยถ้าเกิดเขากลับมาก็ต้องอยู่ที่เพื่อนๆแล้วค่ะว่า เพื่อนๆน่ะจะให้โอกาสเขาอยู่ไหมนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ข้อความกันนะคะ ว่าไพ่ข้อความจะสรุปว่ายังไงนะคะ วันนี้นะ ค่ะ จะสรุปว่ายังไงบ้าง โอ้โห อ่านเองเลยค่ะ <laughs> โอเคนะเพื่อน เขาอยากแบบเนี้ย เขาคิดถึงคุณน่ะ เขาอยากแบบนี้กับคุณน่ะ คุณจะให้โอกาสเขาไหม <laughs> นะ มาค่ะ เราอยากกอดเธอไว้แน่นๆ แล้วบอกกับเธอว่าอย่าคิดมาก เรามีเธอคนเดียว แน่ เหมือนเมื่อวานอีกแล้ว และอีกคาราคาซังเนี่ยคะ คืออะไรนะ จัดการให้ได้ก่อนนะคะ นะ อย่าเพิ่งมาคิดแบบนี้ มันไม่ถูกต้อง อันนี้คือเราล้วงความคิดของคุณออกมานะ เราเอาเธอออกจากหัวไม่ได้ แน่ เราอยากให้เธอเป็นของเราคนเดียว แต่ตัวเองมีเป็น10มีเป็นร้อย คืออะไรจ๊ะ ไม่โอเคค่ะ ไปเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ ว้าย น้องฮารุ ตัวแสบของแม่หมอ อ่ะ ใบสุดท้าย เด็กน้อยเริ่มออกฤทธิ์เดชแล้วเพื่อนๆ โอเค เขาบอกว่า อุปสรรคเนี่ย ความห่างไกลเนี่ย มันไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับความสัมพันธ์ แต่แม่หมอบอกได้เลยว่า เขาคิดเองคนเดียว เพราะเท่าที่แม่หมอเห็น แล้วก็จากที่เคยเปิดดวงมา ความห่างไกลนั่นแหละค่ะ ที่ทำให้ตัวคนมั่นใจได้ว่าสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองคนเดียวแล้ว โดยไม่จำเป็นต้องมีคุณอีก เช่นแบบนี้ไง FC อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะ โดยไม่จำเป็นต้องมีคุณอีก ฝากไว้เผื่อเขามาดูในช่องเดียวกันเหมือนกันนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้แรนดอมก็จบแล้วนะคะ ถ้าตรงก็น้อมรับกลับไปนะคะ ไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้นะ ดูเป็นความบันเทิงก็พอค่ะสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ